ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านนาแก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านนาแก ตั้งอยู่ที่บ้านนาแก หมู่ที่ 2 ตำบลบะยาว อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน คือ บ้านนาแกหมู่ที่ 2 และบ้านภูดินหมู่ที่ 10 เปิดการจัดการเรียนการสอน 2 ระดับชั้น ได้แก่ 1. ระดับปฐมวัย 2. ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งหมด 73 คน แบ่งออกเป็นระดับปฐมวัย อนุบาล 2 และอนุบาล 3 จำนวน 15 คน ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีจำนวน 58 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 9 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสรัญ สแบงบาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแก แผนบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กระยะ 3 ปี ของโรงเรียนบ้านนาแก ปีการศึกษา 2568 ถึง 2570 มี 4 ด้าน ดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านนาแก สนับสนุนให้ครูทุกระดับชั้น จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ควบคู่กับการเรียนการสอนแบบสื่อดิจิทัล เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมกับจัดทำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี มาสนับสนุนให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ซ่อมเสริม เพื่อให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ และคิดวิเคราะห์เป็น โดยการบูรณาการข้อสอบ RT NT และ O-NET ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์ข้อสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 ของโรงเรียนบ้านนาแก มีผลการสอบ RT ของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในระดับดีมาก ผลการสอบ NT นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อยู่ในระดับดีมาก และผลการสอบ O-NET ของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านนาแก มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ในหลักสูตรของโรงเรียน คือ 1. รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย และ 8. มีจิตสาธารณะ และยังปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมด้านอาชีพ และด้านกีฬา เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีและมีคุณภาพของสังคม ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านนาแก ส่งเสริมให้ครูทุกท่านเข้ารับการพัฒนาตนเองทั้งออนไซต์และออนไลน์ เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC รับการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ นำความรู้และข้อเสนอแนะมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนต่อไป ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านนาแก มีการปรับปรุงอาคาร ห้องเรียน และสถานที่ภายในโรงเรียนให้มีความสะอาด สวยงาม และปลอดภัย ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านนาแก มีการจัดทำ วางแผนใช้งบประมาณ มีการจัดทำแผนพัฒนา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำกับติดตามระบบบัญชีทางการเงินและพัสดุ ให้ดำเนินเป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบแบบแผน เป็นปัจจุบัน โรงเรียนบ้านนาแก ขอขอบคุณครับ